ดาราสาวลูกครึ่งแห่งเมืองผู้ดีอังกฤษนะคะ ก็เรียกได้ว่าบ้านเราเองเนี่ยก็มีนักแสดงสาวสวยที่เป็นลูกครึ่งกันมาเยอะแยะมากมายเลย วันนี้เราเลยจะพาทุกคนนะคะ มาส่องดูกันว่านักแสดงสาวสวยคนไหนบ้างที่เป็นลูกครึ่งเมืองผู้ดีอย่างประเทศอังกฤษค่ะ มากันที่ตัวแม่คนแรกนะคะ อย่างสาวชมพู่อารยาเอฮาเกตค่ะ ที่เป็นเจ้าแม่แฟชั่นรันวงการ โดยมีโอกาสได้ไปร่วมงานพรมแดงมาก็หลายครั้ง แล้วก็เป็นที่โด่งดังอย่างมากนะคะ กับการร่วมงานพรมแดงที่เมืองคานส์ในหลายปีก่อนนั่นเองค่ะ โดยสาวชมพู่นะคะก็ได้เข้าสู่วงการตั้งแต่อายุ 17 โดยเริ่มต้นจากการอยู่สังกัดช่อง 7 มาก่อน ก่อนที่เจ้าตัวเนี่ยจะตัดสินใจย้ายมาช่อง 3 แล้วก็มีผลงานแจ้งเกิดอย่างเรื่องดอกส้มสีทองในบทเรยานั่นเองค่ะ ต่อกันที่นักร้องนักแสดงสาวสวยอย่างแคทลียาอิงลิชค่ะ ที่เธอเนี่ยมีคุณพ่อเป็นคนอังกฤษแล้วก็คุณแม่เป็นคนไทยนะคะทำให้เธอเนี่ยมีใบหน้าที่เรียกได้ว่ามีเสน่ห์มากๆอีกคนหนึ่งเลยทีเดียวค่ะ โดยสาวแคทนะคะก็ได้เริ่มเข้าวงการผ่านการเล่นเป็นตัวประกอบมิวสิกวิดีโอแล้วก็ขยับขยายมารับบทแสดงในภาพยนตร์ค่ะ แล้วก็มีผลงานที่เรียกได้ว่าสร้างชื่อเสียงกับเธอมากๆเลยก็คือบทเพลงที่ชื่อว่าเพลงโอเคนะคะนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะกับสาวแซมมี่คาวเวลค่ะ อีกหนึ่งสาวสวยหน้าคมที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะเข้าใจผิดกันนะคะว่าเธอเนี่ยน่าจะมีเชื้อลูกครึ่งแขกเสียมากกว่า แต่ว่าจริงๆแล้วสาวแซมมี่เองเนี่ยเป็นสาวลูกครึ่งอังกฤษนะคะ ที่มีดีกรีเป็นถึงไทยซูเปอร์โมเดล 2007 นั่นเองค่ะ ซึ่งสาวแซมมี่นะคะก็เรียกได้ว่าหลังจากที่เธอเนี่ยคว้าตำแหน่งไทยซูเปอร์โมเดลได้เนี่ยก็ได้มีโอกาสรับงานแสดงละครต่างๆ จนมีชื่อเสียงมาจนถึงทุกวันนี้นั่นเองค่ะ มาต่อกันที่สาวเบลล่ารานีนะคะ สาวสวยน่ารักหวานใจหนุ่มเวียนั่นเองที่คุณพ่อเนี่ยก็เป็นคนอังกฤษแล้วก็คุณแม่เป็นคนไทยอีกเช่นกันค่ะ โดยสาวเบลล่านะคะก็เริ่มเข้าวงการผ่านการรับงานถ่ายโฆษณามาก่อน ก่อนที่จะมีโอกาสได้แสดงละครเรื่องแรกในบทร้ายอย่างรอยมารที่เธอเนี่ยร้ายสุดๆไปเลย แล้วก็มีชื่อเสียงจนเป็นที่รู้จักนะคะ ในบทกรองแก้วในเรื่องคุณชายพุทธิพัฒน์นั่นเองค่ะต่อมานะคะกับสาวคนสุดท้ายค่ะ อย่างสาวแพทริเซียกูดค่ะ สาวสวยลูกครึ่งอังกฤษที่เข้าสู่วงการจากการที่เพื่อนสนิทของคุณแม่เนี่ยได้ชักชวนเธอไปนั่นเองค่ะ โดยเริ่มต้นนะคะด้วยการเป็นนางแบบให้กับนิตยสารต่างๆ ก่อนจะได้มาอยู่ในสังกัดของช่อง 3 แล้วก็มีผลงานละครเรื่องแรกอย่างเรื่องหนุ่มบ้านไร่กับหวานใจไฮโซนั่นเองค่ะ
ถ้าคุณไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆของเรา อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ